สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Soft News รายการที่รวบรวมข่าวสารภายในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และอยู่กับผมเช่นเคย10 เอกคณินพรหมาสครับ ข่าวสารที่ผ่านมาจะมีข่าวสารอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับติดตามชมกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมและติดตามได้เลยครับ เรามาตามที่ข่าวสารแรกกันเลยดีกว่านะครับ การฝึกบูรณาการขีดความสามารถนักรบพิเศษประจำปี 2566 โดยพลโทณัฐวุฒิ นาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึก ณ อาคารคงสมพงษ์กองพลรบพิเศษที่ 1 ซึ่งการฝึกในครั้งนี้ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้นำการฝึกของหน่วยมาบูรณาการร่วมกัน ทั้งการฝึกตามวงรอบ การฝึกร่วมกับศูนย์การบินทหารบก และการฝึกร่วมของกองทัพไทย ครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งแรก เป็นภาพการฝึกขนาดใหญ่ที่มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นในการป้องกันประเทศ เพื่อให้กำลังพลที่เข้าร่วมการฝึกได้รับรู้ประสบการณ์ ความเข้าใจในการปฏิบัติแต่ละขั้น และเป็นการพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติงานร่วมกัน กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษเหล่าทัพ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน่วยบินปฏิบัติการพิเศษของกองทัพบก รวมไปถึงการนำกำลังพลเตรียมการปฏิบัติการพิเศษในพื้นที่ระวังป้องกัน ตั้งแต่ยามปกติ และหน่วยกำลังตามแบบตามแผนป้องกันประเทศ พร้อมกันนี้เพื่อเป็นการปรับปรุงพัฒนาหลักนิยมให้มีความพร้อมในการปฏิบัติการตามแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับสถานการณ์ภัยคุกคาม หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้มอบให้ศูนย์สงครามพิเศษ ซึ่งเป็นหน่วยสายวิทยาการ การวิจัยพัฒนา และการจัดทำหลักนิยม การปฏิบัติของหน่วยรบพิเศษมาเป็นหลักในการควบคุมการฝึกในครั้งนี้ด้วย เรามาตามที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนักเรียนหลักสูตรนักรบพิเศษรุ่นที่ 4 ภาคปฏิบัติการทางยุทธวิธี พลโทณัฐวุฒิ นาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และคณะผู้บังคับบัญชา เดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกหลักสูตรนักรบพิเศษรุ่นที่ 4 ภาคการปฏิบัติการทางยุทธวิธี ในการนี้ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้ร่วมปฏิบัติภารกิจกับนักเรียนหลักสูตรนักรบพิเศษรุ่นที่ 4 ระยะทางรวมมากกว่า 20 กิโลเมตร พร้อมกันนี้ได้กรุณามอบโอวาทตลอดจนแนวทางในการปฏิบัติ พร้อมทั้งให้กำลังใจและชื่นชมทุกฝ่ายที่มีความตั้งใจดูแล และเตรียมการฝึกตามนโยบาย ทำให้มีความแข็งแกร่ง มีระเบียบวินัย มีความรักความสามัคคี ก่อให้เกิดการพัฒนาศักยภาพด้านทหารในทุกมิติ เรามาตามที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ตรวจความพร้อมเพื่อต้อนรับน้องคนเล็กของกองทัพบก หน่วยฝึกทหารใหม่กรมรบพิเศษที่ 3 รักษาพระองค์ทำการตรวจความพร้อมเพื่อต้อนรับน้องคนเล็กที่จะเข้าทำการฝึกให้มีความพร้อมและความปลอดภัยมากที่สุด โดยมีพลตรีณรงค์ฤทธิ์ คัมภีระ รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นผู้ตรวจความพร้อมของหน่วยฝึกทหารใหม่ในการรองรับทหารใหม่รุ่นปี 2566 ผลัดที่ 1 ณ หน่วยฝึกทหารใหม่กรมรบพิเศษที่ 3 รักษาพระองค์ นำมาตามที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ การแสดงวงดนตรี Smile Army ในคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจสี่ภาค on tour ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 เมื่อวันที่ 16 ถึง 23 พฤษภาคมที่ผ่านมา การแสดงคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจสี่ภาค โดยวงดนตรีทหาร Smile Army on Tour ทำการแสดงดนตรีเพื่อเสริมสร้างอุดมการณ์ความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย บทบาทหน้าที่ของกองทัพบกในการปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน ในพื้นที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรีธรรมราช และสนามหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช และในท้ายนี้เราก็มีคลิปบรรยากาศของการแสดงที่ผ่านมา บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันได้เลยครับ
ผมสมพงษ์ มั่งมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านอภินันท์เผือกผ่องได้มาเป็นประธานร่วมในมาร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ในนามของพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ต้องขอขอบคุณสมายอามี่และก็ทีมงานคณะทุกคนเพราะวันนี้ได้มาสร้างสีสันสร้างบรรยากาศสร้างความจำสุขคึกคืนสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้กับพี่น้องเราถือว่าสุดยอดมากเพราะว่าปลูกฝังให้เขาตระหนักเรื่องความรู้รักสามัคคีเรื่องสถาบันสำคัญของชาติและก็เรื่องความบันเทิงเห็นไหมสนุกสนานมากวันนี้บรรยากาศคึกคืนและสนุกสนานมากในนามของพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชต้อง ชื่นชมและขอบคุณ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ข่าวสารที่เรานำฝากท่านผู้ชมกันในครั้งนี้ และในครั้งหน้าเราจะมีข่าวสารอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับติดตามชมกันบ้าง โปรดติดตามรายการ Soft News รายการที่รวบรวมข่าวสารภายในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และขอฝากอีกหนึ่งรายการดีๆ จากทีมงานยิ้มกว้างที่จะมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชม ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ และกับผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ